วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ รอย โจนส์ จูเนียร์ ครับ นักชกที่ถูกยกย่องว่าเป็นเทพแห่ง แฮนด์ สปีด ครับ ออกหมัดอย่างรวดเร็ว ดุจสายฟ้าฟาด รอย โจนส์ จูเนียร์ เป็นนักชกที่พยายามทำน้ำหนักขยับรุ่นตลอดเวลาครับ และแม้ว่าเขาจะต้องเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนัก แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ก็คือความเร็วของหมัดนี่แหละครับ ไม่ว่าจะจัดอันดับกันอีกครั้ง สถาบันไหนก็ตามแต่ หมัดของ รอย โจนส์ จูเนียร์ มักจะอยู่บน top chart เสมอครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ Fist Club ครับคลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับ เรื่องราวของนักสู้บนเวทีครับ มีหลากหลายเหลือเกินครับ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ รอย โจนส์ จูเนียร์ ครับ นักชกที่ถูกยกย่องว่าเป็นเทพแห่ง แฮนด์ สปีด ครับ ออกหมัดอย่างรวดเร็ว ดุจสายฟ้าฟาด น่าสนใจครับ เรื่องราวของชีวิตนักมวยคนนี้นะครับ ว่าเขามีความลับอย่างไรครับ มีเคล็ดลับตรงไหนครับ ที่ทำให้เป็นนักมวยที่ออกหมัดมี speed ความเร็วดีที่สุดในโลกคนหนึ่งจนถึงณปัจจุบันนี้ครับ ผมเริ่มที่ชื่อเสียงของ รอย โจนส์ จูเนียร์ กันครับ ครั้งแรกที่เราคุ้นชื่อเขาอะนะฮะ ก็คือโอลิมปิกเกมส์ที่กรุงโซลครับ หนึ่งเก้าแปดแปด แต่มันเป็นการคุ้นชื่อในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงยังจำกันได้ดีอยู่ครับ ในไฟท์นักชิงชนะเลิศโอลิมปิกเกมส์ครับ ปี แปดแปด ที่กรุงโซล รอย โจนส์ จูเนียร์ นั้นขึ้นไปเจอกับนักชกเจ้าภาพครับ พาร์คซีฮุน แล้วก็ออกมาต่อยซีฮุนเนี่ยแบบโอ้โหหน้าตาบอบช้ำยับเยินครับ แต่สุดท้ายเขาแพ้ครับ กรรมการตัดสินให้นักชกจากเจ้าภาพนั้นคว้าเหรียญทองไป ท่ามกลางความงุนงง ไม่ใช่แค่ในเกาหลีใต้ครับ หรือไม่ใช่แค่ในสหรัฐอเมริกาครับ แต่มันเป็นทั้งทั่วโลกครับว่ารอย โจนส์ จูเนียร์ แพ้ได้ยังไง หลังจากเหตุการณ์นั้นครับ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ที่ทำให้เขานั้นหันหลังให้กับวงการมวยสากลสมัครเล่นเลยครับ ขึ้นมา turn pro สู่เวทีอาชีพ และมันก็มีผลอย่างมากครับ ที่ผลักดันให้ตัวเขานั้นกลายเป็นยอดมวยขึ้นมาได้ เพราะไอ้ความผิดหวังตั้งแต่เด็กนั่นแหละครับ มันเหมือนเป็นเกราะกำบังชั้นดีครับ ที่ทำให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมา ครั้งหนึ่งครับชาร์ลฟาเรลครับ คนนี้เป็นอดีตผู้จัดการนักมวยชื่อดังนะครับ บอกว่าคนอย่างรอย โจนส์ จูเนียร์ เนี่ยเรียกได้เลยว่าเป็นประวัติศาสตร์ เขาคือส่วนผสมระหว่างพรสวรรค์กับพรแสวง มีทัศนคติที่ดีครับ และที่สำคัญครับ อดทนอย่างมากกับหลายๆเรื่องครับ คุณคิดดูครับว่าเด็กคนหนึ่งครับ โดนโกงในโอลิมปิกเนี่ยมันหนักหนาขนาดไหน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่รอย โจนส์ จูเนียร์ นั้นผ่านมาได้ สื่อกีฬาของอเมริกานะครับ พยายามอธิบายบอกว่า รอย โจนส์ จูเนียร์ คือนักชกที่ออกหมัดใส่คู่แข่งได้มากที่สุดตลอดการชกในโอลิมปิกเกม หนึ่งเก้าแปดแปด ตั้งแต่รอบแรกโจนส์ไม่เคยแพ้คะแนนใครเลยแม้แต่ยกเดียวครับ จนมาถึงรอบชิงชนะเลิศ หนึ่งในเหตุผลที่เขาออกมาได้เยอะก็คือพรสวรรค์ทางด้านความเร็วครับ อย่างในไฟท์ที่เจอกับพาร์คซีฮุนเนี่ยนะครับ โจนส์เดินหน้าปล่อยหมัดแทบทุกยกครับ แล้วออกหมัดได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นก็คือหน้าตาของซีฮุนนั้นบอบช้ำอย่างมากครับ และเมื่อจบไฟท์ทุกคนก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันครับว่าโจนส์ชนะแน่ๆ ซึ่งถ้ามองอีกฝั่งนึงนะครับ พาร์คซีฮุนเนี่ยก็ไม่ใช่นักชก no name นะครับ นี่คือความหวังของเกาหลีใต้เลยครับ เคยคว้าเหรียญทองรุ่นไลท์เวทในศึก Boxing World Cup ในปี หนึ่งเก้ ก้าแปดห้า นอกจากนี้ยังเคยเอาชนะเควินไบรอันครับแชมป์จากสหรัฐอเมริกา รวมถึงการเป็นแชมป์ทวีปเอเชียอีก สอง สมัย คือดีกรีที่พกขึ้นมาในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วครับสำหรับซีฮุน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่าความเร็วของหมัดรอย โจนส์ จูเนียร์เนี่ย มันดุเดือดขนาดไหนครับ ขนาดซีฮุนที่เป็นนักชกที่มีเกียรติยศมีดีกรีและเป็นหนึ่งในตัวเต็งของรุ่นนั้นนะครับ ยังหน้าตาบอบช้ำบวมเป่งขนาดนั้น คิดดูว่า พลังหมัดของโจนส์จูเนียร์เนี่ย จะเร็วขนาดไหน คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันต่อครับว่า และไอ้ความเร็วที่เราเคยเห็นน่ะนะครับ มันพัฒนาถึงขีดสุดได้อย่างไร เขามีเคล็ดลับอย่างไรบ้างในการขึ้นเวทีมวยอาชีพ พอ turn pro นะครับโจนส์จูเนียร์ก็ปรับเอาทักษะ hand speed ของตัวเองนะครับ มาใช้ให้ถูกทางและรัดกุมมากขึ้นครับ เดิมทีเนี่ยเขาเน้นใช้ความเร็วของหมัดช่วยเสริมในการบุกเข้าประชิดคู่ชกครับ สมัยที่ชกมวยสากลสมัครเล่นนะครับ แต่พอมันเป็นมวยอาชีพเนี่ยระยะห่างของฝีมือเนี่ย มันไม่ได้ห่างขนาดนั้นครับ มันสูสีมันใกล้เคียงกันมาก ไอ้ครั้นที่จะเดินลุยเข้าชกด้วยความเร็วอย่างเดียวเนี่ย อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ครับ และอาจจะเป็นเขาเนี่ยที่โดนสอยเอง โจนส์จึงได้เพิ่มอีกหนึ่งทักษะเข้ามาครับ นั่นคือเรื่องของการดักชกครับ เว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Bleacher Report นะครับ รวมถึงค่ายฝึกศิลปะการต่อสู้อย่าง Evolve นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรที่มักจะจัดอันดับต่างๆของนักมวยและวงการศิลปะการต่อสู้เนี่ย ให้คำอธิบายการชกของโจนส์จูเนียร์ไปทิศทางเดียวกันครับ บอกว่าโจนส์นะครับเป็นที่รู้จักกันในนามของนักชกที่มักจะรอจังหวะความผิดพลาดของคู่แข่ง เมื่อคู่แข่งของเขาเผลอเข้ามาอยู่ในระยะทำการ เขาก็จะปล่อยหมัดฮุกที่เร็วเหมือนกับสายฟ้าฟาดครับ พร้อมกับหมัดอัปเปอร์คัตที่เร็วและแรงไม่แพ้กัน การปล่อยหมัดของเขาเนี่ยเร็วมากครับ สังเกตได้จากการบิดสะโพกที่ช่วยเสริมพลังให้กับมันครับ การเอาความเร็วของการปล่อยหมัดมาประยุกต์ใช้ทั้งการบุกและการตั้งรับ คืออาวุธที่โจนส์ใช้มาตลอดชีวิตของการเป็นนักมวยครับ ความเร็วของหมัดนั้นนำมาสู่เทคนิคใหม่ๆ อีกมากมาย จนทำให้นอกจากจะมีความเร็วแล้ว เขายังสามารถปล่อยอาวุธออกได้จากหลายมุมหลายระยะอีกด้วยครับ หนึ่งในเทคนิคที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ behind back punch ครับ ก็คือการปล่อยมือครับ ไม่ต้องตั้งการ์ดครับ ปล่อยมือไขว้ไว้ข้างหลังครับ แล้วก็เหมือนเป็นการหลอกล่อครับ ให้คู่ชกนั้นเดินเข้ามา เพื่อจะได้ออกหมัดใส่เขา ซึ่งจังหวะที่เดินเข้ามานั่นแหละครับ โจนส์ก็จะใช้สายตาและความว่องไวของตัวเองนั้นโยกหลบ แล้วก็คู่ชกติดกับดัก เรียบร้อยครับ เหตุผลที่เขาไม่ยกการ์ดบังหน้าก็เพราะว่าความเร็วในการอ่านนี่แหละครับ ใช้สายตาในการหลบหมัดคู่ต่อสู้ได้เร็วไม่แพ้การออกหมัด ดังนั้นเมื่อคู่ชกปล่อยหมัดออกมา และเขาสามารถยกหลบได้ หลังจากนั้นก็คือโอกาสของเขาครับ ซึ่งด้วยความเร็วที่มีครับ บวกกับหมัดที่ซ่อนเอาไว้ข้างหลังครับทำให้เขาสามารถเลือกมุมออกหมัดได้อย่างหลากหลาย ซึ่งถ้าคู่ชกนั้นสายตาไม่ดีหรือหลงกลเดินเข้ามาอยู่ในระยะทำการแล้วก็ รับรองครับจบเห่ นอกจากนี้ครับสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือรอย โจนส์ จูเนียร์เป็นนักชกที่พยายามทำน้ำหนักขยับรุ่นตลอดเวลาครับเขาเคยขึ้นชกไล่มาตั้งแต่รุ่นมิดเดิลเวทครับจนไปถึงเฮฟวีเวทและแม้ว่าเขาจะต้องเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนักแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ก็คือความเร็วของหมัดนี่แหละครับ ไม่ว่าจะจัดกันดับกันอีกครั้งสถาบันไหนก็ตามแต่หมัดของรอย โจนส์ จูเนียร์มักจะอยู่บน top chart เสมอครับครั้งหนึ่งเคยมีคำถามครับว่า ทำไมต้องฝึกความเร็วแบบนี้อยู่เสมอสิ่งที่โจนส์ตอบก็คือเอาเข้าจริงๆนะครับนักมวยคนหนึ่งไม่ควรจะมีจุดเด่นหรือมีความแข็งแกร่งด้านใดด้านหนึ่งครับคุณต้องฝึกฝนมันทั้งหมดครับเพื่อเพิ่มเติมทักษะด้านอื่นๆด้วยซึ่งความเร็วเนี่ยเป็นหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้บนเวทีเมื่อความเร็วยังคงอยู่นั่นหมายความว่าความหนักหน่วงหรืออาวุธของรอย โจนส์ จูเนียร์นั้นสามารถใช้ได้ทุกรุ่นครับไม่ว่าจะอยู่ในรุ่นมิดเดิลเวทหรือไล่ไปถึงเฮฟวีเวทก็ตามแต่ ประสิทธิภาพความหนักยังคงอยู่ส่วนคู่ชกนั้นจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับน้ำอดน้ำทนของคนนั้นแหละครับแต่หนึ่งท่าที่เราสามารถเรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายเนี่ยนะฮะ ก็คือหมัดครอสขวาครับซึ่งเขาใช้เป็นหมัดน็อกคู่ต่อสู้มากที่สุดเพราะมันเป็นการปล่อยหมัดชุดที่รวดเร็ว หลังจากที่เปิดด้วยฮุกซ้ายเขาก็จะตามด้วยครอสขวาครับซึ่งหมัดชุดนี้นะครับโจนเคยใช้คว่ำริกกี้สแต็กเฮาส์ด้วยระยะเวลาเพียงแค่ สี่สิบหก วินาทีเท่านั้นครับสิ่งที่มันยืนยันความเร็วและความอันตรายของครอสขวาของเขานะครับ ก็คือถูกบรรจุไว้เป็นท่าไม้ตายของรอย โจนส์ จูเนียร์ครับในเกมชกมวยอันโด่งดังแห่งยุคนั้นก็คือ Fight Night นั่นเองครับ Bleacher Report ยังอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถ้าจะถามว่า speed หมัดของโจนนั้นเร็วขนาดไหนคุณต้องคิดถึงว่าเขาคือนักมวยที่ขึ้นสามารถขึ้นไปโชว์ skill แบบเนี้ยอยู่บนเวทีราวกับไม่มีคู่ชกเลยครับออกมาได้รวดเร็วขนาดนั้นไม่ว่าจะทำน้ำหนักขึ้นไปกี่รุ่นต่อกี่รุ่นครับ ความเร็วที่มีบวกกับความฉลาดของเขามันทำให้เขากลายเป็นคนที่ออกหมัดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมด้วยซ้ำหลังจากนั้นมันก็มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกครับ ทั้งเรื่องของความฉลาดและความเร็วเพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือความแม่นยำครับ ทำไมถึงทำได้การปล่อยหมัดให้เร็วและแม่นของรอยโจนส์เนี่ยถือว่าเป็นพรสวรรค์ครับบวกกับการฝึกซ้อมที่มันหนักหน่วง จนทำให้เมื่อขึ้นเวทีครับหมัดของเขากลายเป็นเหมือนของง่ายขึ้นมาครับโดยแทบไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการคาดการณ์หรือการเล็งด้วยซ้ำไป เขาปล่อยหมัดฮุกได้ติดต่อกัน สี่ห้า หมัดโดยแบบไม่ซ้ำมุมกันเลยครับ และนั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมเขาจึงกลายเป็นนักชกที่สร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับคนดูมากที่สุดคนหนึ่งตัวเลขในสถิติการขึ้นชกของเขานะครับ ชนะ หกสิบหก ครั้งแบ่งเป็นชนะน็อกเอาท์ สี่สิบเจ็ด ครั้งและแพ้ เก้า ครั้ง ซึ่งในจำนวนการแพ้ที่ดูเยอะนะครับ ก็อาจจะบ่งบอกถึงสไตล์การชกของเขาได้เป็นอย่างดีครับเพราะโจนส์นั้น คิดอยู่เสมอครับว่าเป็นนักมวย ต้องเดินหน้าเข้าบุกและนั่นคือการตั้งรับที่ดีสุดของเขาครับและหมัดสายฟ้าของเขานั้นยังคงพูดถึงมาถึงทุกวันนี้ครับแม้ว่าตัวเขานั้นจะอำลาเวทีไปนานแล้วก็ตามแต่ สุดท้ายนะครับถ้าเราจะขมวดว่า รอย โจนส์ จูเนียร์มีเคล็ดลับอะไรครับที่จะสามารถออกหมัดได้เร็วและแม่นยำและหนักหน่วงขนาดนี้ได้ คำตอบของเขาง่ายนิดเดียวครับ เอาเข้าจริงๆนะครับโจนส์บอกว่าผมไม่เคยสังเกตหรอกครับว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ออกหมัดที่เร็วที่สุดในวงการมวยจนกระทั่งมีคนเริ่มพูดถึงแบบนั้นเรียกผมแบบนั้นซึ่งความจริงมันก็น่าจะเกิดขึ้นจากการฝึกซ้อมในเรื่องความเร็วของร่างกายและทำซ้ำครับทำซ้ำไปเรื่อยครับจนกระทั่งเกิดความคุ้นเคย สมองและร่างกายสัมพันธ์กันทุกอย่างจึงออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ สุดท้าย เคล็ดลับไม่ลับครับนั่นคือการรู้จุดเด่นของตัวเองครับและพัฒนาศักยภาพณจุดนั้นให้มันดีขึ้นไปอย่างมีระเบียบวินัยนั่นคือการฝึกซ้อมนั่นเองครับ นี่คือสิ่งที่รอย โจนส์ จูเนียร์บอกกับเราครับ สาวกของนักชกรายนี้นะฮะหรือแฟนๆบัตรมวยคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับจำเขาได้หรือเปล่าแล้วว่าชื่นชอบไฟท์ไหนของรอย โจนส์ จูเนียร์ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน ซับแล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วเอ้ยยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ